กำลังบอกไม่ถึงงานเป็น
มาอะไรขึ้นมาอะไรขึ้น
ไทยเลนนี่หว่า นี่จะตัดไทยเลนนี่
มันเฉพาะขอบกำลังทำใช่ไหมพอเสร็จแล้วตรงนี้มันไม่มี ทำไมสาเหตุไม่ผมรู้แล้วมันไม่มีตรงนี้ไม่มีเพราะมันบอกว่าที่ว่าง
อ๋อที่ว่า
มันเขียนอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วไอ้ตรงนี้เขามีการครอบครองไหม
เนี่ยเขาเอาเอกสารมา
มีหลักฐานอะไร
เป็นคนเซ็นข้างเคียงให้กับ บริษัท
ตรงนี้
ครับ
ในข้อมูลที่ดินในโฉนดแปลงนี้
ครับ
ผมมาคิดว่าลุงรัตน์เซ็น
ครับ
นะแกไม่ออกนสามกไปเลยแกขนาดนั้น
แกเป็นชาวบ้านค่ะ
ผมไม่ทราบแกไม่รู้ครับเพราะว่าไอ้
ที่ถามแกอะที่ถามแกคือแกเป็น
ครับ
ออกมา ก่อนนั่นแหละ
ครับ
นะไอ้เกาะเดินสำรวจแน่นอนแหละแต่ว่ามันสาเหตุ
ครับ
รออยู่ตั้งนาน
แกซื้อมา
ก็เลยจะถามว่าทำไมไม่มาแต่รู้แล้วชื่อประหลัดดนัย
แกรับต่อมาชีวิตแต่แกมาอยู่ตรงเนี้ย
รับต่อเข้ามา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมให้มารอรายงาน
คือมีการครอบครองแล้วแกมาขอใช้สิทธิ์ในการครอบครองว่าเรามาทำประโยชน์ตรงนี้ คือผมก็เป็นข้าราชการผมก็
ก็ต้องมารับรองข้างเคียง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับไอ้นี่ผมไม่เถียงหรอกแต่ทีนี้
ค่ะ
ต้องรู้ว่ากฎหมายที่ถูกต้องคืออะไรรู้ว่า
มีการทำหนึ่งตรงนี้มีหนึ่งถุงแน่นอน ลาผม เป็นมากยืนตรงนะ คือเล็กนิ้วกระบอก
สุดยอดเลย ถึงกับไม้ก็สุดยอดเลย เป็นเจ้าของเกาะกันเลยนะ
ก็มีนสสามค่ะ
เราเป็นสาม
ก็มีนสสาม
ถ้าเกิดจะย้ายสลัมที่ออกต้องหาโซนใหม่
เหมือนเราจะมาเราก็มา
เขาไร้บ้านเนี่ย
ไม่ได้ไปทำร้านอาหารแล้วก็ทำฟูลมูนปาร์ตี้
ไปด้านซ้าย
ไม่อย่างนี้ ก็ดำเนินการตามกฎหมาย
ไล่แล้ว
ถ้าไม่เป็นที่เดียวเป็นนั่งมีนั่งสปอร์ตก็ เดี๋ยวผมขอให้ประวัติ คุยกันไม่เอาหลักฐานอย่างเดียว
หน้าเหมือนกันนะ
ไหน อ่ะเด้อ